สวัสดี ฉันคือชาว แว่นอะ
แว่นไม่รู้ไม่ต้องไป เดี๋ยวลองดูก่อน ลองใส่ดูก่อน มันกลับมาโอเคแล้วแว่นกูอาจจะไม่ต้องเข้าไปทำ สวัสดี day ที่212
224
23ถุยไม่ใช่212
224
236
A few moments later.
ไม่มีใครต่อตามนั้น แล้วก็วันนี้จะไปกินคุณแต๋ว เราเคยกินคุณแต๋วใน vlog ปะ
เอ๊ะอะไร ไม่
ไม่เคยเหรอ ไม่เคยใช่ไหม
ไม่หรือว่าตอนนั้นเราทำปะ
จำไม่ได้เหมือนกัน เอาว่าวันนี้พาไปกิน <coughs> ร้าน คือร้านมันชื่อเจ๊แต๋วแต่ว่ารู้สึกว่าไม่สุภาพก็เลยเรียกคุณแต๋ว เป็นข้าวต้มแห้งที่อร่อยมากในชลบุรี แต่ก่อนหน้านั้นเหมือนจะต้องไปร้านกาแฟกับแบมบู แล้วก็ตอนแรกจะไปทำแว่นอันนี้ที่อมตะ แต่ว่าก็โอเคแล้วนะ ใส่แล้ววันนี้มันโอเคขึ้น
แปลกๆเหรอ
แปลกๆ หรือไม่ก็เหมือนค่าสายตาเขาปรับจากไอ้แว่นอีกอันหนึ่งก่อนอะ แล้วพอมาใส่อันนี้แล้วมันก็
อ๋อเขามีสองเลเวลให้เหรอ
ไม่รู้ another level แล้วก็เดี๋ยวพี่โน้ตตลกมาก ชอบ อะไรอยากออกกล้องเหรอ อ้าวนึกว่าไม่อยากออกก็อุตส่าห์ไม่ถ่าย ไปเขียนหน้าที่ไป ลงไปเจอที่รถแบมบู
ไหมเสียงแบมบูใช่ไหม
เสียงไอคือเสียงแบมบูใช่ไหม
พูดจามอย่างเดียวเลย
แล้วที่ เออใช่ใช่ใช่น่าจะใช่ ถ้าสมมุติว่าลงมาแล้วแบมบูอยู่ข้างล่างอ่ะ เราจะกลัวมากเลย ว่าใครอยู่ในห้องแบมบู
บอกว่าผี ก็บอกว่าผี
ไม่แต่เพิร์ลบอกว่า เอ้ย ก็อาจจะเป็นแฟนแบมบูนะ
ไม่มีใครอยู
แล้วมันไม่มีใครอยู่อ่ะ
่
มันน่ากลัว
พี่การมาวันไหน
มาวันอาทิตย์
ไปย่างไปไหนบ้างวันนี้
ไปแต๋ว
ไปแต๋วไปตื่น
ไปตื่น
ตื่นคืออะไร
ตื่นคือร้านกาแฟชื่อตื่น
ร้านกาแฟที่ตื่น
อ๋อ ว้าวว้าวว้าว
ขออนุญาตแบมบูยังคนอยู่
ขออนุญาตถ่ายวอลได้ปะครับ
ได้เลยครับ
อยาก
อะไรแล้วจะปวดเลยนะกันหนาฮะ ฮะ
ไป
มันจะปวดมันจะเป็นอะไรนะ
เรื่องของบู แต่เขาก็พูดไม่พอออก ยิ้มไม่เหมือน
เล่าใหม่เล่าใหม่เล่าใหม่
รอยยิ้มน้องไผ่
รอยยิ้มน้องไผ่อะเวลาอยู่กับปาล์มอะไม่เหมือนเวลามันอยู่กับพวกเขา
อ๋อเหมือนที่เมื่อกี้แบบบูยิ้มนั่นน่ะนะทำไมอ่ะเรายิ้มไม่ไผ่มันไม่เหมือนยังไง
มันแบบตาเป็นประกายวิบวับอะ
อ๋อ
ไผ่คือคนนี้ปุ่ม
ไม่มีรูป insert เอาออกไป <laughs> กูไม่ insert มันขี้เกียจหารูป จริงเหรอ
แต่เขารักปาล์มที่วัตถุถ้าปาล์มไม่มีกีตาร์เขาก็จะไม่รักปาล์ม
กูไม่เข้าใจไอ้ไผ่ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูจะส่งคลิปนี้ให้มึงดูนะมึงเป็นเหี้ยอะไรทำไมมึงไม่ไปที่ร้านนะมึงก็ไปดิไอ้เหี้ยมึงชวนกูไปก็ได้เดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อนไอ้ห่า ทำตัวเป็นเด็กผู้ชายขี้อายไปได้
ความเสียงดัง
เอาจริงเหรอตัว ก็เสียงไม่ดังเดี๋ยวไม่เข้ากล้องก็แต่ลำบากอีกอะ
ซื้อใหม่
โอ้ บายดิไอ้เหี้ยมันไปเป็นมัน คือ
มัน
คำว่าอะไรนะขอยืมตังค์อะมันไปเป็นมีนานอนยังลูกได้ไง
ก็มันทักอีมีนาไปขอยืมตังค์
เออ
ก็เลยถามว่านอนหรือยังลูก
อันนี้มันมาจากซีรีส์หรืออะไร
ไม่รู้
แล้วคือทุกคนก็ใช้
เป็นศัพท์สากล
เป็นศัพท์สากลในการยืมตังค์นะ คือแบบที่รักมีนานอนยังลูกไม่ใช่กูยืมตังค์หน่อยขอ500
มันแค่เป็นมีม
มันเป็นมีมมันเป็นมีม
อ๋อมันไม่มีมันไม่ได้มีแบบว่ามีนาคือมันนี่อย่างนี้
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ไอ้เหี้ยกูคิดลึกไปเอง
เหมือนแค่เป็นมีมว่าอีคนนั้นจะไปขอยืมตังค์คนอื่นเลยแค่เกริ่นประโยคว่ามีนานอนยังลูกแล้วจะมีประโยคต่อไปไงว่าถ้ามึงยังไม่นอนก็จะขอยืมตังค์
อ๋อ
อืม
เหมือนที่ตอนนี้มั่วดิ้งแล้ว <laughs> ตอนนี้มั่วดิ้งหมดแล้ว
มันไม่เหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเค เชี่ยเรื่องนี้มันแปลกประหลาดมากสำหรับกูอ่ะกูแบบ เฮ้ยไอ้เหี้ยความเชื่อมโยงมันคืออะไรวะคือพอไม่รู้ที่มามันก็แบบ what the fuck อ่ะ แบบเชี่ยอะไรได้ไงวะ นี่นะ
มันคือความไหลลื่นทางภาษา
มันมีอันอื่นอีกปะอันอื่น
อันนั้นไงที่เขาส่งให้อ่ะเวลายกพวกตีกันนะปามจำได้ไหม
<laughs> ใช่
แล้วเรา
เฮ้ยแม่งมึงเอาแม่งดิกับอะไรวะ อะไรอะปอไหม ปอไหมจะเหี้ยอะไรสักอย่างนึงอะ
นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู
วาวซ่าวะ เป็นไงคนเยอะ อยู่แกรนด์แคนยอน เป็นไงพวกมึง เป็นไงล่ะเห็นคน นี่กูจะถ่ายวิวให้ดูหรือไง ถ่ายคนให้ดู ดูคนดูคนดิดูคนเห็นปะ คนเพียบเลย ผักตกเลย <laughs> เป็นไงบ้างครับมาแกรนด์แคนยอนครั้งแรก
เราจะเดินไปถึงนู่นกัน
ใช่เราเดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนผมอยากไปอวกาศก็คุณบอกให้เดินไป ไปเดี๋ยวไปอวกาศก่อน
ไม่ ทำไมมันเป็นแบบ
อยู่ร้านอะไรครับตอนนี้
หน้ามน
หน้ามน
หน้ามัน
หน้ามนนูโด
นูโดลเป็นร้านที่เพลินพยายามจะไม่มาตั้งแต่ที่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยากเห็นหน้า ฮะ
พยายามจะไม่มาใช่ไหมร้านนี้ ทำไมอ่ะ
มัน
มันแมสเหรอ
แม่
อร่อยปะ
ไม่รู้
เฟิร์นไม่ต้อนรับแขกอีกแล้วเฟิร์นไม่ต้อนรับแขกอีกแล้ว
สั่งเครื่องดื่มกันหรือยัง
เอาน้ำเปล่า
อ๋อต้องจดหน่อยนะครับรอบหน้านะครับไม่เป็นไรอันนี้เอาน้ำเปล่าใช่ป่ะ
อ๋อ
น้ำเปล่าหนึ่งน้ำแข็งสาม
อืม
คนทั่วๆก่อนปรุงนะครับ
บ้านเมืองวายนายเม
คือสรุปมาถึงแล้วกูไม่ได้กินอย่างเงี้ยน่ะเหรอ ฮะ มันเป็นอย่างนั้นใช่ไหม เจ๊แต๋วโอ้ย
แต่พิมพ์ว่าหยุดถึง5 ตุลากินเจ
ทำไมเฟิร์นถึงไม่โทรหา ทำไมเฟิร์นถึงไม่โทรหาแต๋วทำไมเฟิร์นถึงไม่โทรหาแต๋ว
อ่ะเดี๋ยวถอยหลังไปให้ดูร้านปิดหน่อย
อี หาของกินแถวนี้แหละแม่ง
เนี่ยทำไมกูจะต้องไม่พบเจออะไรแบบนี้ ฮะ
เฮ้ยป้ายมันตั้งแต่10 โมงถึง3 ทุ่ม
กูไปทำอะไรไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้ล่ะ
จันทร์ถึงศุกร์3 โมง
ตอนแรกเขาบอกว่า5 ตุลาไงก็เปิดแล้วนี่15 ตุลา
25 กันยาถึง15 ตุลา
หยุดเกือบเดือนอ่ะ กูทำอะไรผิดทำไมกูถึงไม่ได้กินเจ๊แต๋วสักทีหลายทีแล้วนะ หาอะไรแถวนี้กิน
เดี๋ยวมันต้องมีร้านโดดด้วย
โอ้ย กลับมาถึงห้องเพลินๆแล้ว เหนื่อยมากแต่กูไม่ได้ขับรถนะเป็นบูขับรถ แล้วก็เพลินๆล้างมือเสร็จแล้วเพลินๆกำลังมาหาเราเพลินๆเห็นเราแอบอัดคลิป
เพลินเดินได้ไหม
เพลินๆเดินได้
จะเห็นเพลินไหม
ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นจริงๆ แล้วก็เมื่อกี้ไปร้านคุณแต๋วร้านคุณแต๋วก็ปิดทราย ก็เลยต้องไปกินอีกร้านแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยกว่าโทษทีนะ แล้วก็ซื้อเกี๊ยวมาแล้ว วันนี้น่าจะคอนเทนต์เยอะพอแค่นี้นะ โอเคไหมในทุกที่ที่กูไปกูไม่ได้บรรยายที่อะไรหรอกแต่ว่ากูชอบนะโอเคนะ โดยเฉพาะแมงกะพรุนเพราะฉะนั้นวันนี้จะปิดด้วยแมงกะพรุน บ๊ายบุยจากน้ำห้องไง